มื้อนี้มาเก็บ บ่จะมาเก็บค่ะ ว่าจะมาเก็บใบกระชาย แต่ว่าใบกระชายนี่ก็แก่แล้วเนาะค่ะ เลยว่าจะถอนเอาหัวเพิ่นค่ะ ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นกระชายค่ะ ปลูกไว้นานแล้ว ปลูกไว้มานี่เกือบ 5-6 ปีแล้วล่ะ ปลูกรอบเดียวค่ะ หัวของเพิ่นก็ฝังอยู่ดินพุ้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเอาไปกินกับแกงหน่อไม้ก่อนค่ะ เบิ่งค่ะ หัวของเพิ่นอยู่ข้างล่าง เวลาเฮาขุดนี่ก็ระวังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่เสียมมือเดียวค่ะ เบิ่ง ขุดก่อนบาดนี้ เอาเพิ่นขุดเอาแบบใดล่ะ ขุดแบ่งเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าให้เพิ่นเกิดใหม่เนาะ ขุดแบ่งเอาก่อน เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ กินกับซุปหน่อไม้ก็แซ่บค่ะ เพิ่นกำลังแตกมาใหม่ก็มีค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เอาสักสองสามต้นก็พอค่ะเนาะ เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ค่ะมื้อนี้